ทำลายความเชื่อใจเนี่ยก็จะเกิดแผลใจอันใหญ่เลย เพราะนั้นพอเกิดแผลใจอันใหญ่ หลังจากนั้นชีวิตคู่พังละ นึกภาพว่าคนสองคนเนี่ยเวลาอยู่ด้วยความเชื่อใจเนี่ยมันเหมือนมีสายใยบางเส้นนะยิ่งอยู่นานเท่าไหร่ยิ่งผู้ชายดีเท่าไหร่น่ารักเท่าไหร่ความเชื่อใจก็จะหนาเท่านั้นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นสายใยของความเชื่อใจแล้วก็เมื่อไหร่คนสองคนที่อยู่ด้วยความเชื่อใจสิ่งที่เกิดขึ้นคือแค่อยู่ด้วยกันก็มีความสุขแล้วมันเหมือนกับจะเป็นท่อส่งความสุขความเชื่อใจเนี่ยถ้ามันมีมากเส้นใยใหญ่เท่าไหร่ความสุขก็จะมีมากเท่านั้นแล้ววันใดวันหนึ่งวันที่เราเจอว่าเขาไม่เป็นอย่างที่เราเชื่อตรงนี้ก็กระชากพังเลยเพราะนั้นผู้หญิงหรือคนที่ถูกทำลายความเชื่อใจเนี่ยก็จะเกิดแผลใจอันใหญ่เลยเพราะนั้นพอเกิดแผลใจอันใหญ่หลังจากนั้นชีวิตคู่พังแล้วผู้หญิงจะเปลี่ยนจากผู้หญิงที่น่ารักผู้หญิงที่นางฟ้าผู้หญิงที่อ่อนโยนจะกลายเป็นขี้ระแวงขี้งอนน้อยใจหรือขี้โมโหขี้บ่นจู้จี้จุกจิกตามดูโทรศัพท์ดู จี พี เอส หรืออะไรก็ตามและหลังจากนั้นผู้ชายก็จะเริ่มรำคาญแล้วก็พอโดนบ่นโดนว่าโดนจี้โดนติดตามเยอะก็จะไปหาเพิ่มพอไปหาเพิ่มกลับมาก็จะทะเลาะทะเลาะกันแล้วก็พอผู้หญิงบางคนพอรู้เรื่องนี้รู้ว่ามีมือที่สามกำลังเข้ามาสิ่งที่ทำคือยิ่งปฏิเสธการหลับนอนยิ่งทำไม่ดีแล้วสุดท้ายเขาก็ต้องไปหาอีกคนหนึ่งไปอยู่ใช้ชีวิตแล้วลูกลูกคือคนที่เสียใจที่สุดขาดทุนที่สุดเพราะว่าลูกต้องการพ่อกับแม่ที่คอยเลี้ยงเวลาเราไปดูรายการสัตว์โลกน่ารักใช่ไหมเอ่อเพศไหนเขาเรียกว่าสัตว์ตัวไหนที่ไม่มีตัวผู้คอยปกป้องงั้นพวกสิงโตหรืออะไรต่างโอกาสรอดของเด็กจะต่ำมากเลยแล้วเพราะมนุษย์เนี่ยเด็กผู้ผู้ชายเนี่ยเป็นเด็กที่เลี้ยงยากกว่าเด็กผู้หญิงเยอะเลยเด็กผู้ชายเนี่ยเหมือนกับว่ามีพลังงานของเพศชายแรงมากเลยเพราะนั้นพอเลิกกันภรรยาแม่ก็ต้องไปทำงานพอไปทำงานเสร็จผู้ชายก็ไม่ได้รับความรักนะครับมันก็เปรียบเสมือนปูนซีเมนต์อ่ะถ้าเกิดใครเข้าใจเรื่องก่อสร้างอ่ะเวลาเราหล่อคอนกรีตปูนซีเมนต์อ่ะมันจะแข็งแกร่งก็จริงแต่หลังเทคอนกรีตเขาผมเป็นวิศวกรใช่ไหมหลังเทคอนกรีตก็จะต้องบ่มบ่มน้ำถ้าไม่บ่มน้ำคอนกรีตที่เทจะเปราะมากจะแข็งแต่เปราะสมมุติว่ากำลังของคอนกรีตมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ได้บ่มน้ำก็จะเหลือประมาณแบบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่เปราะยุ่ยเลยเพราะนั้นเพศชายที่โตมาโดยที่ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากแม่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะเป็นผู้ชายที่เปราะบางมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลามีอะไรกระทบใจนิดนึงเนี่ยมันจะวีคเลยมันจะเป็นผู้ชายแบบ loser ผู้ชายแบบที่เราเห็นทุกวันนี้ปัญหาสังคมทุกวันนี้คือยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองหรือผู้ชายซึมเศร้าหรือผู้ชายแบบทำตัวกระจอกผู้ชาย ไล่ตามเรื่องทางเพศเล่นพนันหรืออะไรก็ตามมาจากการที่ตอนโตมาเขาไม่ได้รับการดูแลจากแม่อย่างเพียงพอเขาต้องการมากเลยหกปีแรกเจ็ดปีแรกแต่ปัญหาคือแม่ต้องไปทำงานและโดยส่วนใหญ่คือพ่อก็เลิกกันแล้วหรือทำงานได้เงินไม่พอใช้แล้วก็เลยทำให้แม่ออกไปเพราะแม่ออกไปเขาไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ถ้าบังเอิญอยู่กับคุณป้าคุณอาเป็นผู้หญิงแล้วเขารักเราก็ดีแต่ถ้าไปอยู่กับคนที่ไม่ให้ความรักเรียบร้อยการที่ไปส่งเด็กเข้าโรงเรียนใช่ไหมมันถึงมีปัญหาไงทำไมประเทศฟินแลนด์หรืออะไรก็ตามเขาเขามีเหตุผลที่ไม่ให้ส่งเด็กก่อนเจ็ดขวบเพราะว่าเวลาไปโรงเรียนน่ะมันเป็นเด็กแบบหนึ่งต่อสี่สิบ หนึ่งต่อห้าสิบแต่เด็กทุกคนต้องการเพศตรงข้ามหนึ่งต่อหนึ่งตอนที่หนึ่งถึงเจ็ดขวบเนี่ยเด็กผู้ชายต้องการเพศหญิงเด็กผู้หญิงต้องการเพศชายเพราะฉะนั้นพอเราส่งไปโรงเรียนตั้งแต่สามขวบสองขวบถ้าเจอครูที่นิสัยดีก็ยังพอว่าแต่ถ้าเจอครูไม่น่ารักอย่างเนี้ยก็จะมีปัญหาใช่ไหมครูครูที่แบบนั้นเพราะฉะนั้นครูก็เหนื่อยใช่ไหมก็จะมีปัญหานี่นี่คือปัญหาสังคมที่ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งครอบครัวไหนเนี่ยไม่มีพ่อเนี่ยเรียบร้อยเลยถ้าเราสังเกตดีๆบ้านไหนที่ลูกสาวโตมาไม่มีพ่ออยู่ด้วยตอนเด็กโตมาเขาจะกลายเป็นคนที่ไล่ตามผู้ชายมากๆเขายอมแลกทุกอย่างผู้ชายยอมเสียตัวยอมทำศัลยกรรมยอมทำอะไรก็ได้เพื่อให้ได้ผู้ชายคนนั้นเข้ามาในชีวิต